สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับก็วิดีโอนี้ผมอยากจะมาแชร์นะครับเป็นเหมือนกับไอเดียนะครับเป็นสี่ไอเดียในการวาง Icon นะครับในสไลด์ PowerPoint เนาะผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามกันมาเนี่ยน่าจะมีการเอา Icon ไปใช้ในสไลด์กันบ้างแล้วนะครับก็วิดีโอนี้อยากจะมาแชร์นะว่าเฮ้ยเราเอาโหลดหรือนำเข้ามาวางในสไลด์แล้วเนี่ยมันจะจัดเรียงยังไงให้มันดูดีได้บ้างนะครับก็ผมสรุปเป็นเทคนิคมาให้เป็นสี่อันนี้นะครับมาดูกันเนาะ ก็ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆของผมเองอ่ะแทบจะทุกทุกงานเลยนะผมใช้ตัว Icon เยอะมากนะครับยิ่งเป็นสไลด์แบบเขาเรียกแนว business นะครับทำเกี่ยวกับพวกข้อมูลทำในบริษัทเป็นอัปเดต performance หรืออะไรพวกนี้ครับผมจะชอบใช้ Icon นะครับเนาะเรามาดูกันนะก็อยากทวนนิดนึงเนาะ Icon เนี่ยข้อดีเลยนะครับคือมันมันแปลงเขาเรียกมันเป็นวัตถุที่เรามี keyword อย่างเงี้ยเราเอา Icon มาวางเนี่ยมันก็สื่อสารได้ง่ายนะครับเห็นภาพมากที่สุดเนี่ยเช่นเวลาเราไปเดินห้างก็ได้ครับเราเห็นห้องน้ำอย่างเงี้ยเราเห็นเป็น Icon ผู้ชายผู้หญิงเราก็มั่นใจแล้วเข้าไปถูกห้องถูกไหมครับดังนั้น Icon เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมันมันช่วยเพิ่มความเข้าใจให้เร็วขึ้นนะครับแต่ keyword เนี่ยเรายังคงพิมพ์อยู่กับ Icon เนาะดังนั้นเนี่ยหมายความว่า Icon เนี่ยมันมักจะเข้าไปอยู่กับ keyword หรือข้อความอะไรพวกนี้นะครับมันจะต้องไปด้วยกันนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงได้บ้างเนาะก็ ดังนั้นผมอยากจะ เน้นอีกครั้งแล้วกันว่า Icon เนี่ยถ้าใครไม่เคยใช้อยากเชิญชวนให้เอาเขาเรียกลองไปใช้ดูนะครับเพราะว่ามันจะสามารถช่วยเพิ่มการถ่ายทอดนะอันนี้ผมมีเล่นมุกนิดนึงนะครับก็เป็นการถ่ายทอดนะครับเป็นการสื่อ keyword ของเราเนี่ยออกไปเป็นภาพให้มันเร็วขึ้นละกันคน get เร็วขึ้นเข้าใจเร็วขึ้นนะครับเนาะอย่างอันนี้นะครับผมก็มีเป็นตัวอย่างมาให้เนาะเนี่ยเช่นมีเพิ่มเขาเรียกเขียนว่าเพิ่มยอดขายใช่ไหมครับเพิ่มขึ้นเนาะก็มีลูกศรชี้ขึ้นมีเรื่องยอส่งออกก็ใช้เป็นรูปเรือนะครับมีผู้ติดเชื้ออย่างโควิดช่วงนี้นะครับผมอัดอยู่เนี่ยก็มีเหมือนกับเป็นรูปไวรัสอะไรพวกนี้นะครับมันก็เฮ้ยมันเห็นไหมครับผมพูดไปแล้วทุกคนมอง Icon ผมอะตามผมทันเลยนะเห็นไหมคือมันมันจะดีขึ้นนะครับเนาะอ่ะ มาดูกันนะครับว่าเราจะใส่ตัวเขาเรียก Icon เนี่ยลงไปในสไลด์เนี่ยยังไงได้บ้างนะที่ผมสรุปมาให้นะครับอันดับแรกครับเน้นมากๆนะจากที่ผมไปสอนมาหลายๆที่นะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ย เออหลายๆคนเวลาโหลด Icon เข้ามาชอบเข้าใจว่าชอบเอาไว้ให้มันใหญ่ๆใช่ไหมครับมันจะได้เห็นชัดๆเห็นภาพ ผมอยากจะบอกว่า Icon เนี่ยเอามาวางได้นะแต่ไม่ควรใหญ่เกินไปอันนี้เน้นมากๆเลยครับไม่ควรใหญ่เกินไปต้องบอกว่า Icon เนี่ยมันเอามาแค่เป็น symbol ครับสัญลักษณ์นะมันไม่ใช่มาเป็นแทนรูปภาพอะครับผมขอยกตัวอย่างย้อนกลับไปที่ห้องน้ำเหมือนเดิมนะคือ จะเห็นว่าอย่าง Icon ผู้ชายผู้หญิงที่เป็นรูปห้องน้ำเนี่ยเขาจะไม่ทำใหญ่ครับ จะไม่เห็นคือผมว่ามีมีก็น้อยนะคือที่เขาจะเป็นรูปผู้ชายแบบตัวใหญ่ไปเลยหรือผู้หญิงใหญ่ไปเลยเขาจะเป็นแค่เล็กๆก็พอนะครับเพื่อให้คนเข้าใจพอนะ นั้น Icon เนี่ยเป็นแค่สัญลักษณ์เพื่อมาช่วยเพิ่มความเข้าใจครับเราไม่ทำใหญ่นะยกเว้นเราใช้รูปจริงเมื่อไหร่เนี่ยใหญ่ๆเงี้ยยิ่งดีนะครับแต่ Icon เนี่ยจะไม่ทำใหญ่เกินไปเนาะเนี่ยผมให้ดูนะเนี่ยเรามีข้อความแบบเนี้ยอย่างเงี้ยใหญ่เกินไปนะครับหรือ เรามีเอา Icon วางบน shape ไม่ว่าจะเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมเนี่ยมันแน่นเกินไปเนาะมันเต็มเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นกันดังนั้นเน้นนะครับอันแรก Icon ห้ามใหญ่เกินไปนะครับอ่ะมาดูกันตัวแรกสุดนะครับข้อหนึ่งนะการวางไอเป็นไอเดียแรกเนาะเทคนิคแรกการวาง Icon เนี่ยอยู่หน้าข้อความนะครับแบบนี้เลยนะที่ผมกำลังทำให้ดูเนี่ยชัดมากนะครับ เออเรามีข้อความนะครับไม่ว่าจะกี่บรรทัดหรืออะไรก็ตามนะแล้วเราก็มี Icon มาวางอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับคำแนะนำผมก็คือเราควรทำให้ขนาด Icon เนี่ย เขาสูงเท่ากับบรรทัดที่เรามาวางเนื้อหา เช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะผมก็จะปรับให้มันเล็กเท่าแค่แบบเนี้ยให้มันอยู่ภายในพอดีกล่องข้อความเนี้ยอันนี้มีสองบรรทัดก็สูงสองบรรทัดถ้าใครมีสามบรรทัดจะขยาย Icon เท่าสามบรรทัดก็ยังพอได้นะแต่สุดท้ายมันมันก็ต้องดูบริบทภาพรวมว่ามันก็ไม่ควรจะใหญ่เกินไปด้วยนะครับเนาะดังนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยทำแบบนี้ได้มีบรรทัดสองบรรทัดให้มันใหญ่อยู่สัก เท่ากล่องข้อความที่เรามาวางอะไรพวกนี้นะครับก็ จะดูดีนะครับในส่วนนี้เลยนะก็ลองดูนะครับตัวนี้ผม แนะนำมากๆนะการวางแบบนี้อันแรกนะครับลองไปปรับใช้ดีขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะถัดมาอันที่สองนะครับเป็นการวาง Icon เนี่ยออยู่ด้านบนแหละนะครับแต่เป็นการวางด้านบนแบบชิดซ้ายเห็นไหมครับเนี่ยคือทั้งหมดเนี้ย มันเป็นการวางชิดซ้ายหมดเลยนะตรงนี้เห็นไหมอ่า ดังนั้นเนี่ยการวาง Icon แบบข้างบนและชิดซ้ายครับคำแนะนำก็คือเราควรจะวาง Icon ให้มัน เขาเรียกว่าชิดกับกล่องข้อความด้วยครับถ้าเนี่ยตัวอักษรเราอยู่ตรงเนี้ย Icon เราก็ติดไปเลยนะติดซ้ายแบบนี้ไปเลยมันจะดูดีนะครับถ้าเกิดใครจะวางติดขวาก็ติดขวาเหมือนกันได้เนาะอันนี้ผมแบบติดซ้ายให้ดูก็ต้องวางแบบนี้ และเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ Icon ที่อยู่บนนี้มันต้องไม่ใหญ่เกินไปขีดเส้นใต้ห้าล้านเส้นนะครับต้องไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้แนะนำเลยนะครับเนาะเรามาใช้วางแบบนี้นะครับทีนี้ถัดมานะครับแบบที่สามเนาะเป็นการวางด้านบนเหมือนกันเนาะคือแบบที่สองก็วางข้างบนใช่ไหมครับไอ้แบบแรกเนี่ยวางด้านหน้านะวางด้านหน้าอย่างนี้ แบบที่สองวางข้างบนแล้วแต่วางแบบชิดซ้ายเนาะแบบที่สามเนี่ยเป็นวางข้างบนครับแต่ว่าเป็นการวางแบบอยู่กึ่งกลางเห็นไหมครับคือกล่องข้อความเนี่ยเราก็จะกดให้มันอยู่กึ่งกลางเนาะแล้วก็ Icon เนี่ยให้อยู่กึ่งกลางกันด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คำแนะนำก็คือขนาดเหมือนเดิมนะต้องไม่ใหญ่นะครับใหญ่มากเนี่ยมันจะไม่สวยครับลองดูได้นะผมลองทำให้ดูตัวเนี้ย คือถ้ามันใหญ่แบบใหญ่เกินไปมันจะเริ่มดูไม่ดีนะครับเนาะแต่ในที่อยากเน้นก็คือ เป็นของระยะห่างนะครับเขาเรียกระยะห่างระหว่างตัว Icon กับตัวข้อความมันควรจะมีระยะห่างให้มันหายใจผมใช้คำนี้นะควรมีระยะให้เขาหายใจบ้างไม่ควรจะติดเกินไปเนาะแล้วก็ขนาดเนี่ยทำให้เขาเท่ากันส่วนถ้าระยะห่างเนี่ยก็ถ้า เราปรับแล้วเนี่ยก็ให้เขาเท่ากันทั้งหมดมันจะยิ่งสวยหมายความว่าถ้าเกิดอันเนี้ยมันห่างกว่าอันนู้นมันก็เริ่มไม่สวยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยควรปรับให้เท่ากันนะครับตรงนี้นะแชร์เน้นย้ำมากๆนะครับให้มันเท่ากันจะยิ่งดีเนาะตรงนี้เวลาจัดเรียงเนี่ยเออผมแนะนำให้ใช้เครื่องมือตัว Align นะ Align เนี่ยถ้าใครไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยได้ยินนะ ผมแนะนำไปลอง search ในที่ผมแชร์ไว้ใน YouTube เนี่ยมีอยู่นะครับ เครื่องมือ Align นะเนี่ยมันอยู่ใน Arrange Align นะครับ กดตรงนี้เนี่ยผมใช้ Middle เห็นไหมครับ มันจะเป็นระนาบแนวนอนอะไรพวกนี้นะ ลองปรับใช้ดู ดังนั้นตัวนี้กึ่งกลางก็เน้นมากเรื่องระยะห่างนะครับอ่ะต่อมา อันที่สี่แล้ว อันนี้จริงๆผมว่าคนใช้เยอะแล้วก็น่าไปใช้ด้วยนะครับ คือบางทีเราโหลด Icon มาเนาะแล้วก็มาวางอยู่บน shape นะ ไม่ว่า shape เนี้ยมันจะเป็นวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นอะไรก็ตามนะเนี่ยผมจะลองเปลี่ยนเป็นวงกลมดูอ่าเป็นเป็นสี่เหลี่ยมดูเนาะเดิมเป็นวงกลมใช่ไหมครับนะ เนี่ยเราโหลด Icon มาวางนะครับเอ่อคำแนะนำเลยนะคือควรทำให้มันมีพื้นที่หายใจนะครับ อย่างเนี้ยผมมีวงกลมใช่ไหมแล้วก็ผมมี Icon เข้ามานะครับ ก็ Icon เนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ควรจะมีขนาดผมทำลูกศรเหลืองๆเอาไว้เนี่ยคือมันควรจะมีระยะห่างให้เขาหายใจครับ ไม่ควรให้มันติดแบบ ติดจนแบบเนี้ย ติดมากๆเลยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับอันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับติดและแน่นไปนะ การวางให้เขามี area เนี่ยมันจะดูดูดีกว่า ดูสบายตากว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็เนี่ยที่ผมวางไว้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าที่มีระยะห่างทั้งหมดเนาะส่วนเรื่องขนาดเนี่ยก็ยังคงย้อนกลับไปในเทคนิคแรกนะครับ ถ้ามาวางข้างหน้าเนี่ยก็ ขนาดให้มันพอดีกับเส้นนะครับไอตัวความสูงของกล่องข้อความอะไรพวกนี้แต่ shape เนี่ยก็ใหญ่กว่าได้บ้างนะครับเนาะแต่ภาพรวมเนี่ยคือ Icon มันไม่ควรจะใหญ่นะครับอันนี้เน้นเหมือนเดิมเลยอ่ะผมลองให้ดูวางแบบเนี้ย แบบที่มันเป็นเขาเรียกใส่เป็น shape สี่เหลี่ยมแบบตรงๆมาเลยหลักการเหมือนเดิมเลยนะวางเป็น shape อะไรก็ตามครับต้องมี area เขาหายใจรอบๆเนาะอย่าแน่นเกินไปนะ ทีนี้ผมลองเอาตัวตัวอย่างของ Icon พวกนี้ครับ มาแปะให้ดูนะ ซึ่ง Icon พวกนี้มันหาจากไหนได้บ้างนะจริงๆมันมีหลายเว็บนะที่ผมชอบก็คือ Pinterest อะไรพวกนี้หรือจะ Google หรือจะ Freepik ก็ได้นะ Freepik ผมก็พูดบ่อยใน YouTube นะครับ ลองมาดูกันนะอย่างตัวอย่างนี้นะจะเห็นไหมครับเขาวาง shape บน Icon ก็จะมี area หายใจรอบๆคือมันจะไม่ติดจนแน่นจนเกินไปนะครับหรืออย่างเงี้ยเขา Icon มาวางเห็นไหมครับมันเป็น symbol นะ เนี่ยสมมติเขามาวางแบบชิดซ้ายหรือตรงกลางก็ได้เนี่ยมันก็จะมีระยะห่างให้มันเท่ากันเนาะแล้วก็ขนาดเห็นไหมครับมันจะไม่ใหญ่เกินไปนะจริงๆ Icon เนี่ยตรงนี้มีพื้นที่ในการวาง Icon ให้ใหญ่ได้กว่านี้ตั้งเยอะนะ แต่เขาก็จะวางไม่ใหญ่เกินไปครับเน้นย้ำเหมือนเดิมนะ Icon เป็นแค่สัญลักษณ์อะไรพวกนี้จะไม่วางใหญ่เนาะก็เนี่ยลองดูครับเวลาเราดูเนี่ยเราก็ คือเรื่องไอเดียผมอยากพูดซ้ำนิดนึงนะคือมันดีมากแบบอยากทุกคนได้ดูไอเดียเยอะๆนะมันจะช่วยแบบเปิดไอเดียเราให้เราลองมาปรับใช้งานเราได้นะครับเนี่ยอ่ะนี่ Icon วางบน shape เห็นไหมครับเนาะ Icon เล็กๆแล้วก็มี shape เนาะ ก็คือต้องดูภาพรวมว่ามันต้องไม่ไม่เล็กไปใหญ่ไปอะไรพวกนี้ครับมันต้องมี area นะอะไรอย่างเงี้ย Icon มาวางกึ่งกลางเห็นไหมครับเนี่ยเป็น ไม่ต้องใหญ่มากนะครับกำลังดีนะดังนั้นเนี่ย Keyword อะไรที่ผมจะพูดซ้ำเยอะเลยนะอยากให้ทุกคนจำแล้วไปใช้คือมันต้องไม่ใหญ่เกินเกินไปนะครับให้มันพอดีพอดีนะครับแล้วก็เรื่อง margin เรื่องอะไรปรับให้มันมีพื้นที่หายใจด้วยนะครับประมาณนี้แหละผมว่าเอาไปใช้ได้นะส่วนถ้าใครอยากดูเนื้อหาเออเขาเรียกตัวไอเดียเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Icon นะครับก็แนะนำนะเนี่ย Freepik นะครับ Pinterest นะ หรือจะ Google ก็ได้นี่แนะนำใน Pinterest มากสุดนะครับก็พิมพ์เข้า Presentation หรือ PowerPoint เข้าไปเนี่ย ก็เห็นตัวอย่างเยอะเลยนะแล้วผมนะพูดได้เลยแล้วกันว่าผมดูบ่อยไงนะในนั้นเนี่ยเขาจะมีสไลด์ที่ใช้ Icon แทบจะทุกสไลด์เลยนะยิ่งถ้าเป็นสไลด์ business เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานอะไรเงี้ยครับนะถ้าไม่ได้ออกแนวแบบ design จ๋ามาก Icon ทั้งนั้นเลยนะครับลองไปดูได้ก็ลองดูสังเกตเขาว่าเฮ้ยเขาใช้ขนาดประมาณไหนวางแบบไหนใช้สีอะไรด้วยนะครับเนาะประมาณนี้นะลองสังเกตลึกๆก็ได้เนาะมันจะได้มา get ไอเดียแล้วก็ปรับใช้ดูนะครับแต่สี่ไอเดียนี้ที่ผมให้ไปเนี่ย เอาไปใช้ได้เลยนะแนะนำมากๆนะครับอันนี้แบบค่อนข้างทดลองมาเยอะแล้วนะจากที่ผม รับทำ PowerPoint มาตรงนี้นะครับอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องสี่ไอเดียนะครับในการวาง Icon บนสไลด์เนาะโอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ปีนี้ตั้งใจว่าจะพยายามอัพให้มากขึ้นนะครับเนาะใครมีอะไรก็พูดคุยแลกเปลี่ยน Comment กันได้นะครับอาจจะอ่านช้าไปบ้างนะแต่อ่านทุกคนนะครับขอบคุณครับ